สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามารอรับทีม อเมริกานะครับ จะเข้าแข่งสองทุ่มครึ่งครับ กับทีมตุรกีนะครับวันนี้ครับ
เอา ยู เอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทีมอเมริกาไม่มีกาบี้นะครับ
คนแรกกันเลยโค้ช
ยู เอส เอ เข้าสนามแล้วนะครับ เตรียมแข่งกับตุรกีนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตาม เกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ